วิดีโอสั้นเกี่ยวกับสิทธิลูกจ้างในการทำงานวันหยุดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 ครับทำงานวันหยุดได้อะไร รู้สิทธิลูกจ้างตามกฎหมาย หลายคนอาจสงสัยว่าวันหยุดตามกฎหมายมีกี่ประเภท หลักๆ มี 3 ประเภทครับ วันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดตามประเพณี และวันหยุดพักผ่อนประจำปี วันหยุดประจำสัปดาห์คือวันหยุดที่เราคุ้นเคยกันดี เช่น วันอาทิตย์ ส่วนวันหยุดตามประเพณีก็คือวันสำคัญต่างๆ เช่น วันสงกรานต์ หรือวันปีใหม่ ถ้าบริษัทให้เราทำงานในวันหยุดเรามีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนเพิ่มครับ สำหรับลูกจ้างรายเดือนหากทำงานในวันหยุดประจำสัปดาห์ จะได้รับค่าจ้างเพิ่มไม่น้อยกว่า1เท่าของค่าจ้างในวันทำงานปกติ ส่วนลูกจ้างรายวัน หรือลูกจ้างรายชั่วโมงหากทำงานในวันหยุดจะได้รับค่าจ้างเพิ่มไม่น้อยกว่า2เท่าของค่าจ้างในวันทำงานปกติ หากนายจ้างไม่จ่ายค่าตอบแทนการทำงานในวันหยุดตามที่กฎหมายกำหนดอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ ลูกจ้างสามารถร้องเรียนต่อพนักงานตรวจแรงงานในพื้นที่ได้ภายใน 180 วันนับแต่วันที่ทราบถึงการกระทำผิด อย่าปล่อยให้สิทธิ์ของคุณถูกละเลย ศึกษาพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือปรึกษาทนายความเพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติม กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้ความรู้เรื่องนี้ไปถึงเพื่อนร่วมงานของคุณ และอย่าลืมติดตามเราเพื่อรับข้อมูลข่าวสารด้านกฎหมายแรงงานที่เป็นประโยชน์ต่อคุณ